คือวันนั้นนักข่าวถามว่าหอมได้มาเป็นกาวใจไหมก็หอมไม่ได้เป็นกาวใจหอมจะ take credit ทำไมอ่ะหอมไม่ได้เป็นกาวใจในการทำให้เขาประสานกันเลยหอมคุยอยู่แต่ฝั่งเดียวหอมก็แค่สื่อสารไปเลยนักข่าวจะได้ไม่ต้องถามหอมอีกว่าเออได้คุยกับพี่พีเคไหมไม่ได้คุย แค่นั้นเองค่ะถามถามมาก็ตอบตรงๆอะไรที่ตอบได้หอมก็ตอบก็บอกว่ายังเป็นน้องเสมอนะก็ก็ฝากบอกตรงนี้เลยอะไรเงี้ย ยังรักและปรารถนาดี สิ่งที่ห่วงและกังวลคืออยากให้พี่พีเคกลับมาอยู่ในวงการนะสำหรับหอมนะเรื่องคดีความหรือหรือเรื่องอะไรต้องต้องแยกกันอันนี้หอมไม่เกี่ยวอยู่แล้วหอมเป็นคนนอก แต่ทำยังไงมันมีโอกาสไหมที่พีพีที่พี่พีจะได้รับโอกาสในการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ทำยังไงให้ภาพลักษณ์พี่พีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่หอมห่วงมากกว่า เพราะหอมรู้สึกว่าพี่พีเคเป็นคนชอบทำงาน มันทุกคนอ่ะต้องต้องต้องมีงานอ่ะมันถึงจะจะกลับมามีเงินยิ่งเราเข้าใจสถานการณ์การเงินเขา ก็ยิ่งน่าห่วง เราก็ห่วงในฐานะน้องคนหนึ่งคือไอ้ที่เขาจะฟ้องกันเรื่องเงินนะนะมันไม่เกี่ยวกับหอมอยู่แล้วอย่างที่หอมเคยบอกไปว่าเขาเปิดบริษัทกันสองคนความจริงรู้กันอยู่สองคน แล้วไม่ว่าผลจะออกมายังไงไม่เกี่ยวกับหอมเลยหอมเป็นคนนอกด้วยซ้ำหอมไม่สามารถจะออกไปบอกได้ว่า โยเกิร์ตต้องชนะพีเคต้องชนะหอมพูดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องของเขาเลยไม่เกี่ยวกับหอมหอมมีหน้าที่ให้กำลังใจ ทำไมถึง trust โยเพราะวันหนึ่ง เราก็คุยกันเหมือนผู้หญิงเนาะโยก็จะพูด พูดความรู้สึกพูดบางเรื่องที่บอกว่าอันนี้หนูไม่เคยบอกใครเลยนะพี่สาวเขาให้ใจหอมมาก่อนฉะนั้นหอมอ่ะไม่จะไม่ทรยศความไว้ใจ ที่คนมอบให้จริงๆเพราะว่าหอมรู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งไว้ใจแล้วเล่าเรื่องบางเรื่องให้เราฟังอ่ะหอมยังรู้สึกว่าโอ้เขาให้ค่ากับเรามากฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่หอมอ่ะไม่ได้เข้าไปคุยกับพี่พีเพราะหอมกลัวว่า โยเกิร์ตก็จะกังวลแต่อีหอมมึงนกสองหัวหรือเปล่า ก็เหมือนเอาจริงเหมือนเพื่อนทะเลาะกันอ่ะสมมติเราวันนี้เราทะเลาะกับใครเราก็อยากให้เพื่อนอยู่ข้างเรา มึงมึงชัดเจนไปเลยมึงอยู่ข้างใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหอมให้กำลังใจอย่างเดียวนะ ไม่ได้ช่วยเหลือในด้านอื่นๆในขณะที่พี่พีเคยังรักและปรารถนาดีเหมือนเดิมแล้วก็ห่วงเสมอ เอาจริงๆนะ พี่พีเคนี่คือพี่ชายที่รักมากยังเป็นน้องสาวอยู่เสมอนะ อ่าโยก็เป็นน้องที่เอ็นดู แต่พอวันที่เขาเขาเขาเลิกกันอ่ะเขาไม่ได้เลิกกันเรื่องเงินเรื่องอะไรเราเราก็รู้ตามข่าวนะว่าเลิกกันด้วยเรื่องอะไรหอมก็เลือกให้กำลังใจคนที่ถูกกระทำนะตอนนั้นนะตอนนั้นโยถือว่าเป็นคนที่ลำบากที่สุดต้องถอยกลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์แค่นั้นเอง แล้วก็สำหรับพี่พีเคยังเป็นน้องรักอยู่เสมอเพียงแต่สองฝ่ายพอตีกันรุนแรงมากแบบคอนฟลิกต์กันแบบรุนแรงอย่างเงี้ย มันต้องเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะแบบสู้ๆทั้งสองทีมอ้าวสู้กันก็คือยังไงอ่ะอิบอายทั้งคู่หรออะไรเงี้ยมันมันก็ดูเหมือนนกสองหัวเราก็เลยเมื่อเราเลือกให้กำลังใจฝั่งเนี้ย มันก็ไม่มีหน้าที่จะไปแบบพี่พีเคสบายดีไหม ฝั่งฝั่งโยก็จะต้องกังวลว่าอ่ะถ้าเราวันหนึ่งเราไปเจอพี่พีจะเล่าเรื่องราวที่เราเคยคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็รู้สึกอึดอัดใจ สมมติถ้าหอมไปเจอพี่พีพี่พีก็ต้องคุยเรื่องโยเกิร์ตถูกไหมเราไม่อยากคุยอะไรเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าเราเจอพี่พีบอกว่าพี่พีเคบอกว่าหอมวันนี้ เหงาอยากกินข้าวด้วยแล้วไม่คุยเรื่องโยเกิร์ตเลยหอมไปได้เลย
ก็คือแค่เรื่องนี้
มันมันก็จะไม่อึดอัด
แค่เรื่องนี้ถูกปะ
ใช่เพราะว่ามันมันเหมือนกับพอเขาพอเขาไม่ไม่ไม่ถูกกันน่ะ มันก็ควรจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เราอยู่เทๆไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เลือกให้กำลังใจน้องเขา ก็ให้กำลังใจไม่โดยอ้อมโดยตรง
ไม่โดยอ้อมโดยตรง
ก็คือน้องมีงานก็คือน้องน้องชวนไว้นานแล้วว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นงานเปิดตัวสินค้านะ อย่าลืมมานะ เราก็บอกได้เลยหอมไม่คิดว่าเขาโกหกคนเราไม่ทำงานไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะเออมันมันมันก็เป็นเป็นเวที่ถูกต้องพี่พีเคอาจจะมีสินทรัพย์ แต่เงินสดที่มันออกทุกวันทุกวันแล้วคนวางแผนอย่างเขาอ่ะเขาก็ต้องรู้สึกกังวลแล้ว แล้วหอมรู้สึกว่าในวงการบันเทิงอ่ะเราหาคนที่มีคุณภาพอย่างพี่พีเค ยากมากนะอ่ะหอมถามว่าใครคือตัวตายตัวแทนพี่พีเควันนี้นั่งนับไม่ถึงห้าคน มันยากมาก ฉะนั้นหอมรู้สึกว่านี่คือบุคลากรในวงการบันเทิงในการทำงานนะคะพี่พีเคเก่งมาก แล้วมันก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่าคนนี้จะไม่ไม่มีโอกาสในการทำงาน
เชื่อว่าจะกลับมาได้ไหมกลับมายืนจุดเดิม
อยู่ที่ตัวเขาพี่พีเคต้อง บิดอะไรบางอย่างที่ เออหอมไม่รู้ว่าพี่พีเค นับถือใครเป็นไอดอลในวงการบันเทิง แต่ต้องมีคนนั้นเข้าไปคุยกับพี่พีเคแล้วแล้วบอกแนวทางว่าต้องทำยังไง คุยไม่ได้ หอมอยู่ในฐานะน้อง หอมไม่ใช่คนที่พี่พีเคพูดแล้วจะฟัง
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเปิดใจฟัง หอมยินดีนะ
แล้วมันมีคนนั้นไหมที่เขาฟัง
ก็ต้องเนี่ยก็ต้องให้เขาให้เขานึกว่า ใครในวงการบันเทิง เพราะคนที่อยู่ในวงการบันเทิงในวันนี้อ่ะ เวลาที่ นันเน็กไง
อ๋อ
ใจหอมคิดถึงนันเน็กแต่หอมไม่รู้ความสัมพันธ์ของเขาว่า
อ๋อ
เขามีพลังพอที่พี่พีเคจะฟังไหม แล้วคือนันเน็กอยากจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ไหมเข้าใจไหมหอมก็คือแบบถือวิสาสะในการพูดออกไป แต่หอมอ่ะไม่ได้มีพลังพอในการแนะแนวทางหรอก หอมแค่ อาจจะมองวิธีการของพี่พีเคบางอย่างที่รู้สึกว่า มันไม่ควรเกิดขึ้นในวงการบันเทิง แล้ว หอมก็ไม่รู้เป้าหมายเขาว่าเขายังอยากกลับมาทำงานอยู่ไหม แต่ถ้าเขาอยากกลับหอมคิดว่าการเปิด รับฟังคนอื่นหรือพี่น้องในวงการบันเทิงหอมก็เป็นสิ่งที่รับฟังไว้ก็ดีนะ คนฆ่าคนตายยังได้รับโอกาสในการกลับมาเลย พี่พีเค ก็ทำ ทำผิด ผิดนะผิดใช่ไหม ขอแค่สำนึกผิดอย่างจริงใจหอมว่าจริงใจในการออกมาขอโทษ อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นแค่หอมแนะนำนะ แต่หอมแค่ไม่รู้ว่ามุมมองเขามองเรื่องนี้ยังไง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ใครสักคนหนึ่งรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา แล้วรับผิดชอบมันแก้ไขมัน หอมว่าน่าจะมีโอกาสกับพื้นที่พื้นที่นั้นหอมไม่ได้เข้าไปสื่อสารกับเขาค่ะอันนี้ก็คือตอบไม่ได้
แล้วแล้วการที่เราแบบเลือกฝั่งชัดเจนเนี่ยเรากลัวว่ามันจะมีคนเข้ามาโจมตีหรือดราม่าใส่เรามีไหมครับ
คนด่า
เออใช่
ด่ากูเรื่องอะไรด่ากูเรื่องอะไรทำไมทำไม ไม่ใช่
เก่งไหมล่ะ
เก่งไงเก่ง
เล่นเก่งไปเลย เออว่าเก่ง
เก่งเล่นเก่งไปเลยเนาะ
เออ
เออก็หอมเป็นคนตรงๆอ่ะก็ถามหอมหอมก็ตอบตรงๆ คือวันนั้นนักข่าวถามว่าหอมได้มาเป็นกาวใจไหมก็หอมไม่ได้เป็นกาวใจหอมจะ take credit ทำไมอ่ะหอมไม่ได้เป็นกาวใจในการทำให้เขาประสานกันเลยหอมคุยอยู่แต่ฝั่งเดียวหอมก็แค่สื่อสารไปเลยนักข่าวจะได้ไม่ต้องถามหอมอีกว่าเออได้คุยกับพี่พีเคไหมไม่ได้คุย
เออ
แค่นั้นเองค่ะถามถามมาก็ตอบตรงๆอะไรที่ตอบได้หอมก็ตอบ หอมไม่รู้สังคมเขานะตอนนี้ค่ะชีวิตการดำเนินชีวิตของเขานะตอนนี้ ส่วนใหญ่เราจะเจอกันเอ่อเรื่องงานอยู่แล้วแต่ว่าเราเรารู้จักกันมาเป็น โอ้ยเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ เอ่อความรักความปรารถนาดีของพี่น้องชาวเอไทม์ก็คือแบบค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ยังเป็นครอบครัวที่ที่หวังดี เสมออยู่แล้วค่ะแค่ไม่มีโอกาสได้ได้พูดกันเท่านั้นเอง